สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาติดตั้งแท้งน้ำและปั๊มน้ำพร้อมกัน จะเป็นยังไงจะทำยังไงนั้น มีวิธีทำยังไงนั้น ไปติดตามกันเลยครับ ไปรับชมได้เลยนะครับเชิญเลยครับผม แท้งน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ แท้งน้ำ 1,000 ลิตรกับปั๊มน้ำ1 นิ้วขนาด1 นิ้ว300 วัตต์ ไปดูกันครับ นี่ครับเราจะตั้งตรงนี้แล้วเราจะต่อน้ำออกน้ำเข้าระบบน้ำหมุนวนหมุนเวียน จะทำยังไงนั้นมาดูกันครับวันนี้จะบอกอย่างละเอียดยิบเลยนะครับผม อันนี้ แท้งน้ำพลาสติกครับดอท 1,000 ลิตรครับ หน้าตาปั๊มน้ำใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นออโต้เป็นขาออกนะครับดูให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นเช็ควาล์วสปริงอันนี้เป็นขาเข้า อย่าต่อสลับข้างนะครับไม่งั้นจะไม่ได้ผลนะครับ นี่เขาต่อจะท่อนะครับ เราก็มาขันใส่ ขันให้แน่นเลยครับ ว่าปั๊มมีแรงดันนะครับปั๊มมีแรงอัดสูงต้องขันให้แน่นหน่อยกันรั่วซึม เดี๋ยวขาออกจากแท้งแล้วก็จะใส่วาล์วก่อนนะครับท่านผู้ชม ตัดท่อก่อนก็จะใส่วาล์ว ท่อนี้ขนาด1 นิ้วนะครับ ขนาด1 นิ้วหนาสุดครับ 13.5 ครับ มาท่านผู้ชม ทีนี้เราจะมาต่อน้ำขาเข้าปั๊มกันแล้วขาเข้าปั๊มเราต้องมีวาล์วหนึ่งตัวนะครับ เวลาปั๊มเสียเราจะปิดน้ำไปซ่อมได้นะครับไม่งั้นเราจะเปลืองน้ำมากถ้ามีวาล์วปิดน้ำครับผม มารอชมกันเลยครับ แผ่นสั้นตัวนี้เราตัดไว้แล้วเพื่อกระชับในการทำงานให้มันเร็วขึ้นนะครับ ทากาวเลยครับท่านผู้ชม ทากาวสองหัวไปเลย ตามด้วยวาล์วครับนี่ ใส่เข้าไป หมุนหมุนหมุนหน่อยแล้วก็ดัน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  ดันเสร็จปุ๊บป้ายน้ำยา ป้ายเพื่อให้น้ำยาประสาน ติดเนื้อ เรียกว่า นี่ครับ ทาเข้าไป ทาสองข้างเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ทาให้ทั่วๆนะครับอย่าให้มันรั่วได้นะครับ ถ้ามันรั่วแล้วมันจะเสียเวลาในการซ่อม แก้ไขท่อ นี่ครับ อันนี้ตามด้วยท่อนสั้นตัวนี้ครับ แล้วก็ทามยากัน สองหัว สองข้างเลย สองข้าง ก็ใส่เข้าไป ประหยัดปั๊มน้ำหน่อยนึง นี่ครับ ดันเข้าไป นี่ ก็เสร็จครับสำหรับ น้ำเข้าปั๊มแค่นี้ก็จบแล้ว ต่อไปเป็นขาออกน้ำขาออกจากปั๊มครับ ขาออกเราก็ต้องมีวาล์วคุมเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอาไว้ทดลองปั๊มน้ำหรือว่า test ปั๊มน้ำว่า เวลาปั๊มมันเต็ม automatic มันจะทำงานมันจะตัดหรือเปล่าครับมีประโยชน์มากครับ และสำคัญมากครับปั๊มขาเข้าและขาออกนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการต่อน้ำออกจากปั๊มน้ำมาเข้าท่อจ่ายนะครับเข้าในบ้านนะครับ ไม่ยากครับแต่ที่สำคัญเราต้องมีวาล์วคุมไว้หนึ่งตัว เพื่อเวลาเรา test ปั๊มน้ำว่าน้ำมันตัด มาเวลามันเต็มแล้วมันจะตัดถ้าเกิดไม่มีวาล์ว test น้ำเราก็จะไม่รู้เลยครับว่า เราจะ test น้ำยังไงครับ ตอนนี้มันยังใหม่อยู่เราไม่ต้อง test นะครับแต่นานๆไป ปั๊มมันเก่าแล้วเราจะ test แรงดันน้ำเราต้องมีวาล์วขาออกนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออกต้องจำเป็นมากๆนะครับสำหรับวาล์วน้ำมาดูกันครับว่าต่อกันยังไงครับ มาดูกันครับ ไม่ยากครับง่ายๆอันนี้คือท่อเราตัดไปเรียบร้อยเพื่อความรวดเร็ว ว่องไวในการทำงานนะครับ ทาสองข้างเลยครับท่านผู้ชม ใส่เข้าไป นี่ก็ทาสองข้างเหมือนกัน นี่จะเป็นวาล์ว ใส่วาล์ว หน่อยครับ นี่ก็ทาไปสองข้าง นี่ก็สองข้างครับ แค่นี้ก็เสร็จงานแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเราเตรียมการไว้ทุกอย่างมันก็จะง่ายครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ทากาวหน่อย เสร็จงานครับ วิธีต่อน้ำออกจากปั๊มน้ำและน้ำเข้าปั๊มน้ำ ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ นี่ครับ ที่สำคัญอย่าลืมขาออกและขาเข้าจะต้องมีวาล์วคอยควบคุมนะครับ ตอนนี้เราจะลองเปิดปั๊มน้ำดูนะครับ
มันหายแล้วเหรอ
แล้วพี่หน่อย นี่ไง ซึมๆ อยู่ สูงก็พอแล้ว ไม่ต้อง